สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาพัฒน์แสงมีค่ะทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักนายชัชวาลย์ ท้าวมะลินะคะอยู่บ้านโนนทองเกษตรกรเลี้ยงสุกรค่ะเรามารู้จักกับคุณพ่อชัชวาลกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณพ่อชัชวาลมีเทคนิคเคล็ดลับนะคะมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมผ่านเว็บรักบ้านเกิด ดอทคอม กันนะคะนั่นก็คือเคล็ดลับอะไรคะคุณพ่อคะ
การทำน้ำหมักจากหอยเชอรี่ให้หมูกินเพื่อว่าหมูจะได้เจริญเจริญเติบโตเร็ว
ค่ะ อ๋อค่ะส่วน อุปกรณ์นะคะในการทำก็หาได้ไม่ยากใช่ไหมคะคุณพ่อคะ
ใช่ครับอยู่ทำเพราะว่าท้องนานี้เนี่ยนี่อันนี้หอยเชอรี่
ก็จะมีมีอะไรบ้างคะคุณพ่อคะ
อันนี้หอยเชอรี่
ค่ะนี่คุณผู้ชมคะนี่ก็คือหอยเชอรี่นะคะแล้วก็นี่คือ
หอยเชอรี่ อันนี้ กากน้ำตาล
กากน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมคะจากนั้นก็คืออันสุดท้ายคือน้ำเปล่านะคะ
กากน้ำตาล อันนี้น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ทำยังไงต่อไปคะขั้นตอนต่อไป
ทำแล้วก็มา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 รวมกันมาหมักรวมกัน
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำนะคะคุณผู้ชมคะว่าการทำน้ำหมักเพื่อที่จะให้สุกรนี้ทานยังไงค่ะ
ก็โดย แล้วก็กากน้ำตาลเทลงน้ำ แล้วก็คนเลยทีนี้คนให้มันเข้ากันแบบนี้
ค่ะ
เข้ากันแล้วนี่ แล้วก็เรามาเทใส่ใส่หอยเชอรี่
ค่ะ
แล้วก็ไว้อย่างนี้หมักไว้สิบห้าวัน
หมักไว้สิบห้าวัน
หมักไว้สิบห้าวัน แล้วก็เอาน้ำหมักตัวนี้ไปให้ไปให้หมู
ค่ะ
ไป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 ผสมน้ำให้หมูกิน แล้วก็ราดคอกหมู หมูก็
ค่ะ
กินหมูก็จะไม่คอกหมูจะก็จะไม่มีกลิ่น แล้วหมูก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ค่ะ
ไม่มีโรคมีภัย น้ำหมักแบบนี้ที่ที่ผ่านที่เป็นที่ผ่านที่ผ่านการหมักมาแล้วสิบห้าวันแล้ว
ค่ะ
เราจะเอาตัวน้ำตัวนี้ไปให้ไปเติมในในโอ่งโอ่งน้ำให้หมูกิน
อ๋อ ก็คือปริมาณเท่าขวดนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับขวดนี้แหละเทใส่โอ่งโอ่งนี้
เอาไปเทในโอ่งนี้โอ่งขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่น้ำหมักที่เราได้ทำกันไปแล้วเนี่ยสิบห้าวันค่ะจากนั้นก็จะ
ครับอ่า เอามาเทใส่ลงน้ำเทลงโอ่ง
นำ นำ นำน้ำหมักนะคะเทใส่ในโอ่ง
เทใส่โอ่งให้เพื่อให้หมูได้กิน แบบนี้
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็น
อันนี้
ในส่วนของ
เทลงหมดเลย
เทคนิคในการทำน้ำหมักให้หมูกินนะคะเอาละค่ะจากนั้นเนี่ยคุณพ่อคะยังมี
เอาไป ไปล้างล้างคอก
มี ในส่วนของน้ำหมักที่จะต้องเอาไปใส่ในคอกหมูเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวิธีการที่
นะ แล้วก็จะตักมา แล้วก็
ไปล้างในคอกสุกรนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตักมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลย
ค่ะ
ไม่ยากมาเทราดเลย ต้องมาเทราดแบบนี้เลย
อ๋อค่ะ
เทราดเลย นี่
เป็นการเทราดทั่วๆไปนะคะบนพื้นในคอกสุกรนะคะ
เทราดทั่วๆไปครับผม ครับผม
สุกรนี่กินได้ไหมคะคุณพ่อคะน้ำหมักตัวนี้อ๋อค่ะ
ได้ครับกินได้ น้ำหมักตัวนี้สุกรกินได้แล้วก็ทำให้สุกรอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่มีโรคมีภัยด้วย
ค่ะ
อ่า อันนี้สุกรเพิ่งสองเดือนกว่าสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
ใกล้ระดับนี้ก็ห้าสี่สิบห้าสิบกิโลแล้ว
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คืออ่าเคล็ดลับนะคะที่ทางคุณพ่อชัชวาลเองได้นำมาเผยแพร่สู่ทางเว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหน้าเกษตรนะคะก็สามารถคลิกไปดูได้ที่เว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม กันได้ค่ะวันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อชัชวาลนะคะที่ได้นำความรู้เคล็ดลับดีๆนำมาเผยแพร่สู่เว็บรักบ้านเกิด
ครับผม
ดอท คอม สำหรับวันนี้นะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ